ครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้คลิปพิเศษครับเนาะเก็บแมงมันครับ
เมื่อนี้สาวเนี่ยเร็วๆบ่ใช่
<laughs>
โคตรเร็ว นั่นนั่นนั่นหัวออกมาแล้ว
เออ
มาเก็บแมงมันกันเนาะ
ครับ ครับบินบินบิน
มันว่ามันจะบินมันจะบิน เอายกมาละ
อืมเอา
สองวงมันเอาละ
มาแต่ซิปโตให้ไปหัวเด้อ
ไปปิ้ง
ใส่ขวดตอนนี้ใส่ขวด
ในกวนกวนมา
เจียวเลย
โอ้ยหยุดหยุด แล้วอย่างบ้านแม่วงบอกออกเนี่ย นั่นกำลังขึ้นมาอีกแล้วตัวนึง
ลองขึ้นมานะ เดี๋ยว
กำลังออกเอาไม้เขียวเดี๋ยวมันครบมือ
เอาแล้ว
เอาไม้น้อยๆเนี่ยเขี่ยเขี่ยออกมาเนี่ย
อืม
เอาไม้น้อยๆเขี่ยออกมา
อืม
มาแล้วเอานะอันนี้
ไม้น้อยๆอย่างเงี้ย
รุ่นรุ่นรุ่นเออไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ไม่เงยไหมไม่ได้อย่าได้ไปหูกับตันให้กัน
จ้ะ
อืม
เออ
ไม่น้อยๆ อืม ใช่ไหมอืม
มันพวกคั่วมาชิมมาเนอะเอาลำๆนะใส่รสดีชูรสเดินเนี่ย
อืม
ไอพีได้นักก่อน
มันได้สองขวดอ่ะ
อุ้ย
มันมาเขาปีกบ้านมันมายอมปีกอ่ะ มันเฝ้าเนี่ยมาห้าเนี่ย
อืม
อืม ใส่ขวดใส่ขวด
อืมมันอยู่ในแต่ออกมาละ
จะเคลียร์แมวไปไกลๆหน่อย
อืม อุ้ยสามตัว
อืม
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 ยุบ ใจแหละใจช้า
<laughs> เข้าใจไว้ไว้ก็
ใจไวๆออกมาแล้ว
จะมืดแล้วนะ
หันพอทางนั้นเต้นน่ะ
วันนี้ออกเลย
นี่บ่าวชัยจะได้กินแมงมันแล้วอุ้ยปูมา
อืม เริ่มออกแล้ว
ตามแล้วแกยิ่งค่ำมันยิ่งออกเยอะนะแล้วตอนนี้ค่ำมาหายไปเลย
อืม อืม ครับ
แล้วมันออกแต่วันละบ่
ออกตั้งแต่จากโมงสามโมง
อืม
ก็อายุเนี่ย ออกสาม
นี่ตัว ครับ ของแสบเนื้อนี่นะครับนี่ เอาเอาคั่วล้ำครับ
มันเลย คนละผง คนดูไกลกันคนละผงแล้วเนาะเนี่ย
อ่าเคลียร์มาเสร็จแล้ว เอาทั้งที่เพิ่นกินกันเนาะ เอาคั่วล้ำครับ แสบ <laughs> เสร็จแล้ว
เขาต้องเขาต้องให้มันค่อยๆออกมาบ่
อืมครับค่อยๆเอามา อืมปล่อยมันพ่นๆก่อนมันเคลียร์เลยใช่ไหม
มันพ้นแล้วก็เชีย
อืม
อืม
แต่หัวบ่พ้นมัน
ครับ
ยุบเข้าไปอีก
อืม อืม อันนี้แม่มันโอ้ยครบเจ็บหน่อยคันๆครับ
ใช้ใช้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอ๋อเดี๋ยวจะบิน
ข้างหลังใช่
ข้างหลังมันสิ
เขาว่ากินปองปีปองเดือนเนาะ
อืมครับแค่สักครึ่งขวดก็ยังดีเนาะ นี่ครับ ถึงเศร้าตัวยังคะเนี่ย
สิบถึงยัง
อืม ครับ
ปีที่แล้วออกบ่
ลุกขึ้น
ตัวนึง
หา
อืม
คุณพ่ออยู่ข้างทาง
จับจับจับ
<laughs> จะบิน
มันมีหลายขุมเนาะ มีหลายจุดครับออก ขุมนี้ออกออกหนักหน่อย นั่น อืม
โอ้โหนี่ ออก มันกำลังจี้หูออกบ่
อืม เดี๋ยวพวกนี้น้ำ
บุกเข้าไปคืนว่ะ
ครับ
บอกมาแน่นอนเชียร์เอาถ้าเขายกยกไปเหีย แต่ยกไปแล้วมันนั่นออก
อืม อืม
ไม่แล้วไม่แล้วอืม ญี่ปุ่นหลุมเนาะอันนั้น
เจ้า
ที่บ่อไซนี่มีสามหลุมครับ นี่ครับ อืม ครับเอาละเอาละนี่
โอ้ยได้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 มันออกมาแล้ว
ครับ ครับ อืมจะบินนะครับ สองตัวครับ อืม สองออกตอนแรงๆเนาะ
ปุ่นปุ่นหัวออกมาละ
ครับ ครับ สองตัว แป๊บนึง นี่ สองตัว อันนั้นเก็บได้ก่อน นี่รู้นี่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  จับจับ
ยังบ่ออกไปเมื่อครับ
มาอีกตัวละ ครับ
ผ่านใจออกมาแต่ที่ลงไป
หนึ่งตัวครับ อืม ครับ ครับ อืม ตัวครับ ใส่ขวดไว้ครับ ตัวครับ
นี่นี่ที่เงียบ
ออกเรื่อยๆอยู่สนะ
หูทั้งหลังบ่หาใหม่หน่อยๆเคลียร์
ครับ ครับ นี่นี่เมียนมาสองตัวเลยครับนี่ อืม อืม หลุออกไปละ หลุมออกก่อนสนะ
ออกอยู่
ออกตัวเนาะ
มันนอน
ครับ เนี่ยนั่งเฝ้านั่งรอ เห็นโอมาละ อืม มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว ครับ มาอีกแล้วจอยจับให้ดี ครับ
โอ้ยเห็นไปยังไง
ครับออกมาแล้วครับ ออกมา ครับผมจะค่อยบุญออกมาครับ ค่อยกอดครับ โอ้ลุกเข้าไป <laughs> ลุกเข้าไปลักษณะ นี่เราออกมาครับ
ไปจนหมดเราก็ออกมาละ
ทางนี้ออกอยู่เนอะ นี่ออกเรื่อยๆ ครับ นะครับ จะบินละ นะครับ อิบ ครับ ตัวจะแดงๆครับไม่เป็นตัวแม่ครับเนาะ ถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นออกสีส้มๆนั่นกินไม่ได้ครับ นี่กำลังออกมาละสองตัว จากนั้นออกพอทั้งพุ่น
ออกตัวเดียว
ออกตัวเดียว อืมครับ ออกมาเรื่อยๆอยู่ครับ ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาออกมา ครับออกมานะครับ ออกมาออกมาแล้ว โอ้ลุมเข้าไปเหรอ ออกแล้วออกแล้ว อืม มาแล้วออกมาแล้ว เอ้า โอ้ยลุกเข้าไปล่ะ อืมครับ ครับ อ้าว ได้แล้วบอ อืม
สิบแล้วก็พี่หมวยได้ห้าร้อยยี่สิบ
อืมครับ ไปออกมา
ไม้อย่างนี้เคลียร์
นี่ ครับนี่เป็นตัว อ่าจับ
มา <laughs> ออกมาได้แต่จะกางปีกทันที
สองตัวนะใช่ไหมสองตัว นี่ออกเป็นสองตัว อืม
จุด <laughs> ออกมาได้ก็จะบินเลย
ออกมาออกมา สามตัวกันนะจ๊ะเนี่ย กำลังจะเจาะออกมานี่ละ อืมตัว
มันนอนออกตัวอย่างไรออกช้าแต่
ครับ
อึ๊บนี่ เขี่ยช่วย
เห็นละ <laughs> เข้าไปใน
ลงไปคืนอีกละ
รูคืนเนี่ยละ เอาละเอาละอ๋อ
ไม้รัดไวๆก็ขึ้นมาช่วยมันมันขึ้นมาไม่ได้
อืม
ง่ายมากเลยแค่ละตัว
อืม
บินออกไปมันกลับมาได้บ่นี่
อืม อืม
ไว้ทกสออก
อืม
ไม่ผิดหรอ
ครับ เอาแล้วออกมาแล้ว
<laughs>
อืม นี่โอ้ ได้กึ่ง ขวดน้อยครับเนาะ
ได้กินแล้ว
<laughs> กินปองปีปองเดือนเนอะ <laughs> แมงมันครับ มาทอดนะ
ของมันแพง
ครับของแป้งครับ อ่ะครับ
อืมจ้ะ ได้พอได้กินอยู่แล้วจ้ะเนาะ
ครับ
จะขีดหนึ่งอยู่แล้วจ้ะนี่
ครับแมงมัน
อืม
ทั้งภาคเหนือ มันกินกันนะครับเนาะเอาทอดครับเอาคั่วครับ
จ้ะ คั่วเอาทอดมันจะกรอบเลยเนาะ
คั่ว ครับจะออกมันๆครับเนาะ
จ้า
มันๆ โอ้ของหายากเหมือนกันครับ
ได้กินและจ้าบ้านเชียงใหม่เขียมเนาะ
ครับผม ครับ
เชียงใหม่มันหายากจ้ะแต่ทางบ้านอีสานเสาเน็ตหลายเด้นี่เขาบ่กินกัน
ครับ
ไปเสาเน็ตบ่ใช่ก็ กลับบ้านก็เด้อจ้าค่ำละ
ครับ
<laughs> บินไปจ่อยซะหนึ่ง
<laughs> นี่นะ ที่บ้านพี่เจ้ากันนะครับคำแรงแล้วเนาะครับไปชมคลิปใหม่ๆวันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง
จ้า
YouTube เนอะนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า